เอาละครับขอก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อ่าโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่เป็นมินิเกมนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ในเวอร์ชั่นของใช้แอป Blockman ในการเข้านะครับ ไอ ดี ผมก็จะเป็นตามนี้นะครับ เปิดเซิร์ฟเฉพาะ วันวันวันอาทิตย์นะครับ ส่วนเซิร์ฟนี้จะเป็นมีรูปร่างเป็นนี้ เออไงกูจะเปิดเซิร์ฟเฉพาะวันอาทิตย์วันนี้กูยังไม่เปิดไง จะเปิดเซิร์ฟเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ แต่บางวันก็จะมีแถมวันเสาร์มาด้วยก็ไม่ไม่รู้นะครับเซิร์ฟนี้ก็จะเปิดนะครับ วันอาทิตย์ ไอ ดี ผมก็จะตามนี้ให้เอาจดกันก่อนเลยครับ หนึ่งสามเก้าห้าห้าศูนย์เก้าหกหนึ่งครับ จดกันยังตับคลิปแล้วจดนะครับไปครับ นะครับ ถ้าท่านผู้ชมมาปุ๊บท่านผู้ชมจะมาเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมมาอ่านกฎครับ ข้อหนึ่งครับห้ามชักว่าวครับ ข้อสองครับห้ามเดาครับ ข้อสามห้ามห้ามเกรียนครับ ถามผมรู้ได้ไง ก็กูเป็นเจ้าของเซิร์ฟไป ต่อไว้นี่ครับ มาดูตรงนี้ครับ อาชีพครับ ถ้ากดหนึ่งครับ ตัดไม้ กดสอง กูทำผิด โอ้ย อันหนึ่ง อันหนึ่งตกปลา นะครับ มันแหลกจังวะ นะครับ ตกปลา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 ครับ เฮ้ยมันต้องโยนด้วยเนี่ยสองนะครับ สองสามลูกขุดเล่อะ ใช่ปะ
ดูดูดิ
ตัด ไม้นะครับ น่ะคนเห็นและคนแรก นะครับ ของขุดหินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับคุณเห็นคุณแร่ ส่วนของขุดไอ้ของตัดไม้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ของตกปลาอยู่ที่บ่อนะครับ นี่ครับบ่อปลาเราจะไปตกแถวบ้านกันนะครับไม่ไม่เป็นไรครับ นี่คือที่ enchant นะครับ หาเวลกันมาอย่างไรก็ได้ครับ ไปหาเวลกันมาแล้วก็เอาของไปแลกเวลกันได้หรือว่าจะแลกอะไรนะครับ จากนั้นครับ วิธีแรกนะครับ สมมุติท่านผู้ชมได้ของปุ๊บ ท่านผู้ชมวิ่งมาปั๊บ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 วิ่งมาจากห้องไหนก็ได้ครับ วิ่งไป ปุ๊บแล้วอันนี้มันจะล็อกใช่ไหมครับ มากดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคนมาแย่งครับ พอกดตรงนี้ไปปุ๊บนะครับแอดมินก็จะอยู่ด้านในนะครับ โอ้ท่านผู้ชมคงรู้กันนะอุ้ยปาเลยวะ แอดมินก็จะอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็โยนของให้แอดนะครับ พอคุณโยนของให้แอดครับแอดก็จะมาเปิดกล่องครับ แล้วก็เอาของให้คุณปั๊บแล้วคุณก็ตามสบายมึงเลยนะครับ แล้วแต่แอดนะครับว่าแอดจะให้ของอะไรแต่ว่าให้คุ้มนะครับ ส่วนนี้ก็จะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาติดตาม คลิปใหม่จาก Mister Nay Gamer เออลืมบอกเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันนี้ก็จะใช้เวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสิบหกนะครับ ผมก็จะมาเล่นเวอร์ชันนี้ฮะ
พูดช้าจัด พูดช้าจัด
อ่ะก็มึงบอกเคยบอกกูบอกว่าให้พูดเร็วๆไอ้พวกมึงบอกมึงบอกว่าพูดเร็วจัดไง
หนึ่ง จุด
กูต้องพูดช้าๆแล้วนี่และและเชียร์เชียร์เชียร์และนี่คือการยิงฮันรู้ว่าเป็น Ender Pearl น้องแก้มงงเลยตอนนั้น <laughs> ยิงดูเป็น Ender Pearl ฟิงเล็งครับ ฟิงเรียบร้อย เป็นไง
น้องแกบอกเฮ้ย พี่วัดได้ด้วย
วับเป็นไง เป็นไง ยิงธนูเป็น Ender Pearl เท่ว่าปรับแต่งนะครับ สำนี้นะครับ บายนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ subscribe ไปใหม่นะครับเปิดเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ